เป็นแบบนี้ อีกแล้ว ฉันท้อฉันแท้มาก อะไรวะเนี่ย ก็สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะจ๊ะ ก็เหตุการณ์ เขาเรียกว่าเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์อะไร เหตุการณ์ที่มีแผ่นดินไหว เหมือนแบบว่ามัน เมื่อวันที่เท่าไหร่ เมื่อวันเสาร์ เห็นว่ามันยัง after shock ไม่หาย ก็เป็นห่วงทุกคน ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะจ๊ะ ด้วยความห่วงใยและห่วงเป็นจากซาทีน่า วิโซมาเทเฮียกูจะไปสอนสาย นักเรียนบอกทำไมอาจารย์มาสายจังเลยล่ะคะ อาจารย์ติดระบบอะไรอยู่เนี่ย ระบบมันค้าง ขอดู เอ้า ตัวละครหายเฮ้ว เออเฮียเกิดแต่กับกูจริงๆ เกิดแต่กับกูจริงๆ เฮียพ่อมึงตาย เออเกิดแต่กับกู เกิดแต่กับกูทำไมต้องเกิดแต่กับกู ฉันท้อ ฉันแท้ ฉันเหนื่อย เข้าใจ เกิดแต่กับกู ทำไมต้องเกิดแต่กับกูด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ อีกอันหนึ่ง เซรีน่าต้องใส่ผ้าปิดตาเท่านั้นเข้าใจปะเออ นี่แหละ นี่แหละ ไปกันค่ะ มันได้เวลาแหละ แต่แบบกูยังอันนี้อยู่เลย แอดเซิร์ฟเวอร์เร็วๆพี่ สิเข้าไปสอนเร็วๆพี่